ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ คุกพลาซ่า ดูข่าวอุ๊งอิ๊งไปเยี่ยมทักษิณที่คุกคลองเปรม ในฐานะศิษย์เก่าอยากแชร์ความรู้ให้เข้าใจ แม้ว่าจะไม่มีใครต้องการไปเฉียดสถานที่นี้ แต่เมื่อแม้แต่คนระดับนายกยังต้องมาติดคุก ใครจึงอย่าไปคิดว่าชาตินี้ไม่มีวันติดคุก จึงขอเป็นตัวแทนกรมราชทัณฑ์ชี้แจงในฐานะนักโทษเก่าดังนี้ พื้นที่นี้เรียกว่าลาดยาว อยู่รวมกันหมดทั้งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เรือนจำกลางคลองเปรม ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง ทัณฑสถานหญิงกลาง และโรงพยาบาลราชทัณฑ์ มีพื้นที่เป็นพันไร่ ตั้งอยู่ที่ถนนงามวงวานเขตจตุจักร ทั้งหมดตั้งอยู่ในสถานที่รวมศูนย์ เสมือนศูนย์กลางคุก ยกเว้นบางขวางที่แยกไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ผมจึงตั้งฉายาที่นี่ไว้ว่า คุกพลาซ่า ทักษิณอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม แม้ว่าผมจะไม่เคยอยู่ แต่มีโอกาสได้เข้าไปหลายครั้งตอนทำรายการทีวี เรือนจำกลางคลองเปรมมีพื้นที่กว้างขวางกว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมากหลายเท่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพมี แปด แดน แต่ละแดนพื้นที่แค่ สี่ ไร่ แต่มีคนอยู่แดนละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คน เป็นอย่างต่ำ แต่เรือนจำกลางคลองเปรมกว้างขวางกว่ามาก มีพื้นที่ สี่ร้อย กว่าไร่ ในขณะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีพื้นที่เพียง ยี่สิบ กว่าไร่ เห็นขนาดก็ทราบว่าต่างกันมาก เรือนจำกลางคลองเปรมยังมีพื้นที่ติดกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ สามารถเดินทะลุถึงกันได้ ต่างกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ต้องนั่งรถมาโรงพยาบาลเพราะอยู่ห่างกัน สองร้อย เมตร ตอนผมเป็นนักโทษเด็ดขาดได้มีโอกาสมาเป็นผู้ช่วยทำงานที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เพื่อช่วยเหลืองานตามที่ได้รับมอบหมาย โรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นศูนย์รวมของนักโทษที่เจ็บป่วย เพราะภายในเรือนจำแต่ละแห่งมีแค่เรือนพยาบาลที่แน่นทุกวัน และแออัดเกินกำลัง เมื่ออาการหนักก็ถูกส่งมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่มีพร้อมทั้งห้องฟอกไต หมอฟัน รักษาสารพันโรคไม่ว่าวัณโรคเอดส์ ไปถึงจิตเวช พื้นที่ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เดิมเป็นพื้นที่ของเรือนจำกลางของเปรมมาก่อน ต่อมาแยกออกมาเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในหลัง มีหลายท่านที่ผมได้พบเห็น ไม่ว่าตำรวจใหญ่อย่างพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ หรือชลอเกิดเทศ อดีตกกตท่านวาสนาท่านปริญญา หรือพี่สนธิ ไปจนถึงนักการเมืองหลายท่านอย่างคุณบุญส่ง คุณภูมิ หรือระดับผอ.ต่างๆ ไปจนถึงหม่อมราชวงศ์ ในจำนวนนักโทษระดับผู้ใหญ่ที่ผมสงสารที่สุดคือท่านวาสนาเพิ่มลาภ เพราะความที่ท่านเคยเป็นประธานกกต.แต่ต้องมาใส่โซ่ตรวนติดคุกไร้อิสรภาพ เดินทางจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั่งรถเรือนจำมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ในสภาพเช่นนี้ ท่านร้องไห้น้ำตาซึมกับผม แต่อดทนอยู่จนวันที่ได้กลับออกไปสู่อิสรภาพ ท่านบอกผมว่าเมื่อได้ออกจะไปอยู่ไร่ที่เมืองจันทบุรี ทุกคนย่อมรอวันครบกำหนดที่ได้มีโอกาสออกไปใช้ชีวิต มีเสรีภาพอันหอมหวน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มีคนมัวแต่จ้องว่าทักษิณตัดผมไหม ใส่เสื้ออย่างไร อยู่อย่างไร ขอเรียนในฐานะนักโทษเก่า คุกคือคุกที่จำกัดอิสรภาพ อย่าได้เหยียดหยาม อย่าได้สมน้ำหน้า คนล้มย่อมต้องลุกขึ้นต่อไป คนที่ติดคุกยังมีวันได้ออก ส่วนลูกเมียก็ต้องไปเยี่ยมตลอด เสมือนติดคุกไปด้วย เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาจำคุกที่ศาลตัดสินแล้วจะได้ใบบริสุทธิ์ อันมีความหมายว่าได้รับโทษครบจบสิ้นแล้ว เรื่องคดีนั้นผมไม่เกี่ยว แต่ขอชี้แจงว่าการติดคุกย่อมขาดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ทุกคน คืออิสรภาพ ดังนั้นไม่ว่าอยู่ยังไงกินอะไร มันไม่สำคัญเท่ากับเสรีภาพที่จะไปไหนได้ นักโทษทุกคนมีหัวใจและมีเหตุที่ต้องมาติดคุก ไม่ว่าโดยกิเลสตัณหา เจตนา พลาดพลั้งไป หรือเป็นนักโทษโดยกมลสันดาน ท้ายสุดเมื่อถูกจองจำย่อมมีสถานะเท่าเทียมกัน เพราะที่นี่คือคุก สถานที่สุดท้ายที่ไม่มีใครอยากไปก่อนตาย จริงอยู่มีคนสมควรติดคุกเพราะเป็นฆาตกร ค้ายาเสพติด ข่มขืน สารพันข้อหาแน่นคุก แต่มีคนสมควรอยู่ ก็มีคนสมควรแยกประเภทพฤตินิสัย ไม่ใช่เอาไปขังรวมกันหมด เพราะการติดคุกย่อมทรมานจิตใจไม่ว่าจะอยู่สบายแค่ไหน ให้กินน้อยหน่อย รวยน้อยหน่อย แต่อยู่นอกคุกดีกว่ามีเงินมหาศาลแต่ต้องอยู่ในคุก สุภาษิตคุกคือ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ และสามสิ่งสำคัญคือ ช้อน ชั้น ชีวิต อันมีความหมายถึงช้อนที่ต้องใช้ไม่ปะปนกับใคร เพราะโรคในคุกมันมาก แม้แต่วัณโรคที่นอกคุกไม่พบ แต่ในคุกเป็นกันเยอะ เพราะสถานที่แออัดยัดเยียด ชั้นหมายถึงชั้นของนักโทษที่มีผลต่อการพักโทษหรืออภัยโทษ จะได้ตามสัดส่วนของชั้น ตั้งแต่ชั้นดี ชั้นดีมาก และชั้นเยี่ยม แต่ละคนต้องใช้เวลาตามที่กรมราชทัณฑ์กำหนดไว้ในการไต่ชั้น ส่วนชีวิตก็ต้องรักษา ไม่มีใครอยากตายในคุก ผมเก็บศพในคุกขณะเป็นผู้ช่วยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ถึง แปดสิบ ศพ มีทั้งชายและหญิงล้วนแล้วแต่น่าเวทนาที่ตายไปพร้อมกับความไร้ซึ่งอิสรภาพ ทุกคนที่อยู่อยู่นั่นต้องพยายามทำให้จิตไม่ตก หาอะไรทำให้หมดเวลาไปวันๆ เพราะเวลาที่ไร้อิสรภาพมันยาวนานมาก ทักษิณอาจได้เขียนหนังสือสักเล่ม ขณะใช้ชีวิตในคุกเช่น การต่อสู้ของผม หรือชีวิตที่ไร้อิสรภาพ เพื่อบันทึกเรื่องราวความคิดในขณะที่อยู่คนเดียว มันเป็นรสชาติของชีวิตที่ไม่มีใครจะรู้สึกได้ดีเท่ากับคนที่ติดคุกเอง คนมองในแง่ของคดีที่อาจเพิ่มขึ้น แต่ผมกลับมองถึงมุมมองทางประวัติศาสตร์ของคนคนหนึ่ง ที่เคยอยู่จุดสูงสุดของการเมือง เป็นนายกรัฐมนตรี มีคนโหวตให้มากกว่า สิบ ล้านเสียง แต่ท้ายสุดตกต่ำจนติดคุกติดตาราง ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง แต่สิ่งที่ผมเชื่ออย่างหนึ่งคือ ประวัติศาสตร์ของทักษิณยังไม่จบ และการต่อสู้ของทักษิณยังไม่ถึงบทสุดท้าย นอกจากนี้คุณทัศนีบูรณอุปกรณ์ ยังได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นเดียวกันว่า เข้าใจความรู้สึกของคุณแพทองธาร ที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำ ย่อมสัมผัสถึงความทุกข์ ความเครียด แน่นอน คนที่อยู่ในเรือนจำย่อมมีความรู้สึกแบบนี้ ไม่เฉพาะคุณทักษิณกับครอบครัว นักโทษทางการเมืองทุกคนที่ยังอยู่ในเรือนจำก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ครอบครัวของเขาที่อยู่ข้างนอกก็มีความทุกข์เหมือนกัน นี่ไม่ใช่เรื่องของบุคคล คนเดียวแต่คือสภาพความเป็นจริงที่นักโทษทางการเมืองทุกคนและครอบครัวต้องเผชิญร่วมกัน ตอนนี้คุณแพทองธารคงได้รับความรู้สึกได้ด้วยตัวเอง จึงหวังว่าในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะมีพลังในการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข สภาผู้แทนราษฎร คือกมธวิสามัญนิรโทษกรรมทางการเมืองให้สำเร็จ เพราะถ้าทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนผลักดันร่วมกัน ทั้งในชั้นกรรมาธิการและชั้นรัฐสภา ก็จะมีโอกาสสำเร็จสูง คืนครอบครัวให้กันและกัน แฮชแท็กนิรโทษกรรมประชาชน ถือเป็นก้าวสำคัญของการสร้างสังคมที่มีความหวัง มีความยุติธรรมให้สังคม คลี่คลายความบาดหมางให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไป
มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์จากนักโทษการเมืองจากประชาไทย อิสรภาพของคนในเรือนจำขึ้นอยู่กับความสามัคคีในขบวนการประชาธิปไตยทุกฝั่งฝ่าย ประชาไทยพูดคุยกับไผ่จตุพัฒน์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกคุมขังอีกครั้ง โดยเมื่อถามว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ ตัวเขาบอกว่าจำไม่ได้ ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกไผ่จตุพัฒน์บุญภัทรรักษา สองปี สิบสอง เดือน ยืนตามศาลชั้นต้น จากการปราศัยที่อำเภอภูเขียว บ้านเกิดของเขา สิ่งที่ต่างออกไปก็คือครั้งนี้ศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ประกันตัว แม้ว่าจะได้ยื่นประกันแล้วถึงสองครั้ง หลังถูกขังที่เรือนจำมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ ไผ่ นักกิจกรรมกลุ่มทะลุฟ้าวัย สามสิบสี่ ปี เริ่มต้นทำกิจกรรมด้านชุมชนและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เริ่มเรียนปริญญาตรี หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราได้เห็นภาพนักกิจกรรมกลุ่มดาวดิน ห้า คน ใส่เสื้อสีดำมีข้อความว่าไม่เอารัฐประหาร ยืนอยู่บนสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ต่อหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรัฐประหารคสช เมื่อถามว่าคิดยังไงกับการที่พรรคประชาชนโหวตให้อนุทินเป็นนายก ไผ่บอกว่ารับรู้สถานการณ์ทางการเมืองอย่างดีจากการเข้าเยี่ยมของทนายและเพื่อนๆ นอกจากรับรู้เหตุการณ์หลักๆ อาทิเช่น อดีตนายกทักษิณถูกคุมขังในเรือนจำ หรือคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจะต้องไม่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง เขายังได้ทราบเรื่องราววิวาทะขัดแย้งระหว่างพรรคและผู้สนับสนุนสองพรรคใหญ่ เพื่อไทยและประชาชนที่ยืดเยื้อยาวนาน ดูไม่สิ้นสุด อย่างไรก็ดี ไผ่ขอไม่แสดงความเห็นหรือความรู้สึกต่อการโหวตของพรรคประชาชน แต่ย้ำว่ายังไงขอให้ยุบสภาโดยเร็วที่สุด อยากให้พวกที่อยู่ข้างนอกทบทวนการต่อสู้ที่ผ่านมา เราสู้ถึงที่สุดแล้ว เสียชีวิตติดคุกลี้ภัยก็เยอะ การทะเลาะตอบโต้กันไปมาทั้งในสภาและในโซเชียลมีเดีย ไม่เป็นผลดี ไม่เกิดประโยชน์กับใคร สิ่งที่เราแต่ละฝ่ายควรจะต้องเร่งทำคือการสรุปบทเรียน หากทบทวนให้ดีแล้ว จะเห็นว่าเราผู้สนับสนุนทั้งสองพรรคมีจุดร่วมกันมากกว่าจุดต่าง ถ้าไม่ร่วมมือกันตอนนี้แล้วจะร่วมกันตอนไหน ผมคิดว่าเราต้องหาเป้าหมายในการต่อสู้ร่วมกัน ก่อนอื่นต้องแสวงหาความเป็นเอกภาพและความสามัคคีในขบวนการเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิ เสรีภาพ และประชาธิปไตย อ่านสัมภาษณ์ฉบับเต็มบนเว็บไซต์ที่ลิงก์ได้ที่ด้านล่าง